ก้อง สมเกียรติจันทราไล่แซงโหดโมโตทูมาเลเซียนกรังปรีศึกโมโตทู 2023 สนาม 18 มาเลเซียนกรังปรีที่เซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ประเทศมาเลเซียในวันที่ 12 พฤศจิกายน 66 ก้อง สมเกียรติจันทรายอดนักบิดชาวไทยลงแข่งขันโมโตทู ในรอบชิงชนะเลิศโดยในรอบควอลิฟายก้องคว้า grid ที่ 9 มาเลเซียนกรังปรีด้วยเวลาต่อรอบ 2 นาที 6.160 วินาที ซึ่งก้องสมเกียรติก็สวมหัวใจนักสู้ไล่แซงจากอันดับ 16 บิดจนจบทะยานคว้าอันดับ 6 ศึกโมโตทู 2023 มาเลเซียนกรังปรีโดยนักบิดขวัญใจชาวไทยเจ้าของหมายเลข 35 เริ่มเกมจากกริดที่ 9 แต่เสียจังหวะจากคู่แข่งในโค้ง 2 จนร่วงลงไปถึงอันดับ 16 ในรอบแรกแต่นักบิดไทยฮึดสู้ไล่แซงคู่แข่งขึ้นมาอย่างสุดมันถึง 10 คัน บิดเข้าป้ายในอันดับ 6 ด้วยเวลา 36 นาที 18.053 วินาที ซึ่งก้อง สมเกียรติจันทราเก็บแต้มเพิ่มอีก 10 คะแนนครองอันดับ 6 บนตารางแชมเปี้ยนชิพโมโตทู มีทั้งสิ้น 153.5 คะแนนสำหรับโมโต 2 เวิลด์แชมเปี้ยนชิพ 2023 สนามถัดไปจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 17-19 พฤศจิกายน 2566 นี้ ที่สนามโลเซลอินเตอร์เนชั่นเซอร์กิตประเทศกาตาร์ศึกโมโตทูกาตาร์กรังปรี CR Race to the Dream